พอมาถึงตรงนี้ในบรรดาหกแคว้นใหญ่ ก็จะเหลือเพียงแคว้นเดียวที่ยังเหลือรอดอยู่ครับ ซึ่งนั่นก็คือแคว้นฉีที่ปกครองโดยฉีหวังเจี้ยนในตอนนั้น ซึ่งเจ้าตัวก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าแคว้นตกอยู่ในอันตราย พอเหลือเพียงแคว้นเดียวแล้ว กษัตริย์แคว้นฉีจึงพยายามฟื้นฟูและเพิ่มกำลังทหาร เพราะก่อนหน้านั้น แคว้นฉีอยู่อย่างสงบสุขมาโดยตลอด แทบจะไม่มีการฝึกฝนกำลังทหารเลย แต่ยังไม่ทันไรครับ แคว้นฉินก็ได้ยกกองทัพมาอยู่ตรงหน้าประตูแล้ว แคว้นที่ไม่มีการฝึกกองกำลังทหารเลยนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าจะต่อต้านกองทัพฉินได้ยังไง บวกกับว่าตัวของสมุหานายกอย่างเหาเซิงก็พยายามยุยงให้กษัตริย์ยอมจำนนต่อแคว้นฉิน เพราะถูกซื้อตัวไปแล้วเช่นกันครับ ที่สุดท้ายแคว้นฉีก็ยอมจำนนต่อแคว้นฉินไปตามคาดครับ ภายในระยะเวลา สิบ ปี ในช่วง สองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล หญิงเจิ้งที่ครองราชย์แคว้นฉินตั้งแต่อายุ สิบสาม เป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบหก ปี ในวัย สามสิบแปด เขาสามารถรวมแผ่นดินจีนทั้งหมดให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้สำเร็จ และสถาปนาแคว้นฉินในช่วง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ขึ้นเป็นราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ที่สี่ในประวัติศาสตร์จีน ซึ่งคำว่าฉินเนี่ยนะครับ ก็คือคำที่เพี้ยนเป็นคำว่าจีนในเวลาต่อมานั่นเองครับ และหญิงเจิ้งผู้เป็นกษัตริย์ของแคว้นฉิน ก็ได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นฉิงสือหวางตี้ หรือว่าจินซีฮ่องเต้ ที่ถือว่าเป็นฮ่องเต้องค์แรกในประวัติศาสตร์จีน ที่เอาคำว่าหวาง ที่แปลว่ากษัตริย์ รวมเข้ากับคำว่าตี้ ที่แปลว่าจักรพรรดิ ที่รวมๆแล้วหมายถึงจักรพรรดิที่อยู่เหนือกษัตริย์หรือว่าองค์ทั้งหลายขึ้นไปอีกครับ และฉิงสือหวางตี้ยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดฮ่องเต้ที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลแห่งแดนมังกรด้วย และยังเป็นผู้ที่ก่อตั้งราชวงศ์จีน ที่รวมแผ่นดินจีนทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันได้เป็นฮ่องเต้องค์แรกในประวัติศาสตร์จีนด้วยครับ เพราะจากคลิปก่อนๆหน้านี้จะเห็นได้ว่าราชวงศ์ที่ผ่านๆมา ถึงแม้จะเป็นศูนย์กลางการปกครองของยุคนั้นๆ แต่ว่าก็ยังคงมีการแบ่งแยกการปกครองออกเป็นแคว้นเป็นรัฐ ที่บ้างก็ปกครองตัวเอง บ้างก็เป็นแคว้นข้าราชบริพารของราชวงศ์ที่ต่างก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาตั้งตัวเป็นใหญ่ได้ตลอดเวลา จึงยังไม่มีใครครับ ที่สามารถขึ้นมารวมจีนให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ในก่อนหน้านั้น ซึ่งหลังจากที่รวมหกแคว้นยักษ์ใหญ่และขึ้นเป็นจินซีฮ่องเต้ ฉินหวังก็ยังคงเดินหน้าพิชิตชนเผ่าเล็กๆที่อยู่ข้างเคียงให้ได้ทั้งหมด เพื่อจะรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ เพื่อการปกครองที่มีเสถียรภาพ ในช่วง สองร้อยสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล ราชวงศ์ฉินได้ส่งกองทัพจำนวน ห้าแสน คน ในการบุกพิชิตเผ่าหลิงหนางเย่และพิชิตเผ่าไปเย่ในช่วง สองร้อยสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล บุกตีเผ่าชงหนูทางเหนือ รวมถึงพัฒนาพื้นที่ในทุกๆภูมิภาค